ยุคนี้นะครับ ถ้าอยากมีธุรกิจ Start Up ของตัวเองเนี่ย คุณรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างมาก เงินทุนนะทำเลนะประสบการณ์ต่างๆ โอ้โห มันมีความเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าไม่ต้องลงทุนด้านการเงิน แต่สามารถบริหารงานและรับผลประโยชน์แบบเจ้าของธุรกิจ มีความมั่นคงรวมถึงสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้อีกด้วยนะครับ อาชีพที่ปรึกษาการประกันชีวิต หรือว่าที่ปรึกษาทางด้านการเงิน เป็นหนึ่งในอาชีพที่ตอบโจทย์ความต้องการทุกด้านของคนรุ่นใหม่โดยแท้จริงนะครับ ทั้งเรื่องรายได้ การบริหารเวลา การใช้ชีวิต ความมั่นคง โดยเฉพาะคนอยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง คือไม่อยากเป็นลูกจ้างนะครับ อยากมี Start Up เป็นของตัวเอง และอยากสร้างความสำเร็จด้วยตัวของตัวเองนะครับ เพราะบางคนนั้นคุณพ่อคุณแม่นะร่ำรวยนะครับ แต่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้ความสามารถเลยนะ ลองดูนะครับ ลองปรึกษาลองพูดคุยกันดูนะ HA Financial Advisor เริ่มต้นเรามี support รายได้ให้ด้วยนะครับนะการันตีเงินเดือน 30,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับซัมซุงประกันชีวิตนะครับ บริษัทระดับโลกนะที่วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักซัมซุง